ตอนนี้สะพานลงไปข้างล่าง พัง แต่ก็ลงไปไม่ได้หรอกน้ำมันแรง สะพานไม้ไผ่ มาดูวิวสวยๆ ทางก็เป็นภูเขาล้อมรอบ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ โอ้โห เที่ยวกันได้ จะกินกันได้นะ น้ำแรง ลมเย็นสบายอู้สบายสบาย เย็นมาก สวยงาม ลมเย็นสบาย วันนี้คือฝนหน่อยแล้วก็น้ำ น้ำมันจะแดงเพราะฝนมันตก น้ำมันแรงด้วย รอให้น้ำมันใส จะสวยงามกว่านี้ ลมมันแรงหน่อย อากาศอากาศก็แข็ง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  อาหารอร่อย โพนเลา เอราวัณ สามร้อยหกสิบองศากัน สวยงาม ไป หน้าร้อนมาเล่นน้ำได้ ใส ตอนนี้สะพานลงไปข้างล่าง พัง แต่ก็ลงไปไม่ได้หรอกน้ำมันแรง สะพานไม้ไผ่ มาดูวิวสวยๆทางก็เป็นภูเขาล้อมรอบ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ โอ้โห มาเที่ยวกันได้ จะกินกันได้นะครับ น้ำแรง ลมเย็นสบายอู้ สบายสบาย เย็นมาก น้ำมัน ขาขึ้นก็เป็นบันไดที่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ตรงนี้มีเรือด้วยน่าจะให้เช่า เรือมี ร้านอาหาร ซุ้มสวยๆมาดูวิวงามๆ ดูสวยงาม ลมเย็นมาก มาเดินดูสะพานกัน มีทางเดินลงสะพาน ตรงนี้น้ำเยอะหน่อย สะพานก็ดูแข็งแรงดีนะ สะพาน เดินสะพานกันได้ สะพานมันก็ เดี๋ยวเลย เป็นสามร้อยหกสิบองศา น้ำแรงหน่อยวันนี้ นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่โพนเลา เป็นฝายน้ำล้น วันนี้น้ำจะเยอะหน่อย มาดู น้ำแรงมากครับ ข้างบนก็จะมีซุ้มอาหาร แถวนี้จะมีแพด้วย น้ำไหลแรงครับ ครับ นี่ก็อยู่ที่ ฝายน้ำล้นโพนเลา น้ำจะแรงหน่อยวันนี้ รอสักหน่อยน้ำจะใสถ้าน้ำใสจะสวย แต่วันนี้ น้ำแรง บรรยากาศสวยนะครับ เป็นฝายน้ำล้น วันนี้น้ำเยอะหน่อย ดู ปกติ จะมีบันไดให้เดินลง เล่นน้ำได้ แต่ตอนนี้น้ำไม่เยอะ นะครับ นี่เป็นสะพาน ดูสะพาน สะพานเดิน ไปขึ้นแพ จะมีแพอาหาร อากาศดีสวยหรู แต่วันนี้น้ำมันเยอะหน่อย ฝนเพิ่งตกณโพนเลาขอ สวยงามสวยหรู ล่องเรือวังเลายินดีต้อนรับ